เปลี่ยนอาการยอมทนจนสติแตก สู่อาการยอมรับจนใจพร้อม วันนี้เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่อาจจะพบเจอกันหลายคนนะคะ กับอาการที่ต้องยอมทนอยู่ในสภาวะที่เราก็ไม่อยากจะทน จนสติเราจะแตกอยู่แล้วอะไรเงี้ย หรือว่าแตกไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ มาสู่อาการยอมรับเนาะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราพร้อมจะดำเนินชีวิตต่อไปได้นะคะ สามหัวข้อสำคัญที่คุยกันวันนี้นะคะ หัวข้อแรกก็คือสภาวะยอมทนจนสติแตกเนี่ย คือสภาวะแบบไหนยังไงเนาะ อันที่สองก็คือสภาวะยอมรับจนใจพร้อม ทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเออใจเรายอมรับได้จริงนะคะ อันนี้ก็ใช้ตำราหลายเล่มเลยนะคะ ประกอบกันในการทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือสร้างสตินะคะ หรือฝึกสมาธิให้ร่างกายยังไงนะคะ เพื่อจะปรับเปลี่ยนอาการยอมทนเนี่ยไปสู่อาการยอมรับให้แบบสบายใจได้นะคะ อยากลองยกเคสตัวอย่างนะคะ อันนี้ในหัวข้อแรกเนอะว่าเรื่องราวยอมทนนะคะ ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ในนามสมมุติว่าชื่อสจีละกันเนาะ คุณน้องสจีเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออไม่รู้ว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เธอได้ยินเสียงหัวหน้าเธอเนี่ยเรียกให้เข้าไปพบในห้องนะคะ เธอก็พยายามตั้งสติแล้วคิดว่าจะต้องโดนตำหนิเรื่องงานอีกมากแค่ไหน เพราะว่าหัวหน้าเธอเนี่ยตำหนิเธอมาหลายครั้งมากนะคะ แล้วเธอก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอเหมือนโดนคอมเมนต์แบบไร้เหตุผลนะคะ หัวหน้าชอบเรียกเธอไปเอตโลบางครั้งก็ดุเธอต่อหน้าคนอื่นนะคะ จนเธออยากจะแทรกแผ่นดินหนีไปเลยนะคะ แต่ก็ทำไม่ได้เนาะ เธอก็รู้สึกกังวลนะคะ กับการทำงานที่นี่นะคะ มาเป็นระยะเวลาเป็นปีแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะผ่านพ้นกับเหตุการณ์ที่ต้องยอมทนนะคะ กับเสียงเอตโรของหัวหน้าได้เลยนะคะ เธอก็รู้สึกหวาดระแวงมากเวลาที่ตื่นเช้าจะมาทำงานนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะทนได้อีกนานแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีเสียงเรียกของหัวหน้าเข้ามาอีกแล้วเนาะ สภาวะยอมทนของน้องสจีเนี่ยนะคะ มีอาการประกอบกันหลายอย่างนะคะ อาการแรกเนี่ยเป็นเรียกเป็นอาการที่เรียกว่าแพนิคนะคะ หรือว่าอาการที่ตื่นตระหนก อันนี้เราก็ลองเทียบเคียงกับตัวเราก็ได้นะคะ ว่าเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะคะ มันจะเป็นอาการที่เรียกได้ว่าเป็นความระแวงนะคะ ทุกครั้งที่ถูกเรียกนะคะ กรณีนี้เผอิญว่าเจ้านายจะเรียกเข้าพบเนาะ หรือว่าเจ้านายแบบเรียกให้ไปแก้งานบางอย่างก็จะเกิดความรู้สึกตื่นตระหนกนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดกับเหตุการณ์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าเราจะเคยโดนทำร้ายจิตใจมา หรือว่าเลยเคยโดนทำร้ายร่างกายมาเนี่ย มันก็อาจจะเกิดอาการตื่นตระหนกนะคะ เมื่อเราพบเหตุการณ์คล้ายๆเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือทุกเช้าตอนมาทำงานเนี่ยความกังวลเนี่ยจะครอบงำคือเธอจะเฝ้าคิดว่าทำครบหรือยังวันนี้จะต้องโดนอะไรบ้างนะคะมีอะไรที่ยังขาดไปลืมอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะจะมีความกังวลเยอะมากเลยนะคะแล้วก็อันที่สามคือภาพเหตุการณ์อดีตนะคะที่เคยโดนดุรุนแรงเนี่ยคอยวนมาหลอกหลอนนะคะทำให้ไม่อยากที่จะเข้าประชุมหรือไม่อยากจะอยู่นะคะในพื้นที่ที่มีหัวหน้าเนี่ยอยู่ด้วยเลยพยายามหลบเลี่ยงหลีกหน้าแบบหาทางยังไงก็ได้ไม่ต้องให้ได้ไปพบเจอกับหัวหน้าเนี่ยนะคะอีกอันนึงที่เกิดอาการนะคะที่เธอสังเกตตัวเองก็คือมันปรับเปลี่ยนมาจากอดีตนะคะครั้งแรกเนาะที่ยังไม่เป็นแบบนี้จนมาเป็นแบบนี้ก็คือการที่นิ่งยอมรับกับทุกคำสั่งของหัวหน้าโดยไม่โต้แย้งก็คือ มันขี้เกียจจะพูดอะไรไปหมดแล้วนะคะก็คือแบบอาทำทำไปอะไรอย่างเงี้ยเออตามที่แบบสั่งมาก็แล้วกันนะคะแล้วก็เกิดอาการที่แบบทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะเมื่อได้รับมอบหมายก็คือแบบ มันไม่มีสติจะคิดอะไรแล้วก็ทำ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 คิดแค่นั้นนะคะในหัวของน้องสจีเนี่ยก็มักจะคิดว่าฉันต้องทนนะคะแล้วก็ฉันต้องอดทนนะคะก็ไม่รู้ว่าทนไปเพื่ออะไรแต่ว่าตอนนี้ในหัวน้องเนี่ยมักจะคิดแต่ว่าขอให้ทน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 ท่องไว้อย่างเดียวนะคะแต่ก็ถามตัวเองอยู่เรื่อยเลยนะคะว่าไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหนนะคะในสภาวะที่ยอมทนจนสติแตกเนี่ยหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะมนุษย์ออฟฟิศเนี่ยอาจจะเกิดอาการคล้ายๆน้องสจีแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดกับเจ้านายเกิดกับลูกน้องเกิดจากเพื่อนร่วมงานนะคะเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะทำงานในรูปแบบไหนนะคะมักจะเกิดรูปแบบ อะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบเราต้องทนแล้วเราก็เครียดกับมันอย่างมากนะคะสภาวะยอมทนเนี่ยมันจะส่งผลต่ออาการหลายอย่างนะคะเช่นอาการทางกายนะคือแบบหัวใจจะเต้นเร็วนะคะคือบางท่านเนี่ยจะเกิดอาการเป็นโรคความดันนะคะคือความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันจะแบบตื่นเต้นตกใจหวาดระแวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็เกิดอาการแบบท้องไส้ปั่นป่วนนะคะคือคลื่นไส้คลื่นเหียนอาเจียนเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็แบบทานอาหารไม่ได้เป็นโรคกระเพาะไปอย่างเงี้ยนะไอ้นี่สภาวะยอมทนคือความเครียดมันกัดกินเนาะก็คืออาการตึงเครียดเนี่ยมันสะสมนะคะ แรกๆเราจะรู้สึกว่าเอออ่ะได้ตอนเย็นกินเบียร์ทานเหล้าอะไรไปเดี๋ยวก็หายนอนหลับตื่นเช้ามาดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคือนึกว่ามันจะหายไปจริงๆมันไม่หายนะคะมันคือการที่เราสั่งสมมันเก็บเอาไว้ในร่างกายของเราเนาะระบบประสาทของเราเนี่ยนะคะคือการเชื่อมต่อของสมองนะไปที่กระดูกสันหลังเนี่ยนะคะมันจะมีเส้นประสาทเล็กๆเต็มไปหมดเลยออกจากกระดูกสันหลังนะเพื่อจะสั่งการจากสมองไปเนี่ยมันเหนื่อยล้ามากเลยจากภาพซ้ำๆนะคะของอาการที่เราต้องยอมทนคือมันเป็นสภาวะที่เราไม่อยากทำแต่เราต้องทำเรารู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วก็บางคนก็จะใช้ศัพท์คำว่าจะรู้สึกแปลกๆหมายความว่า มันอธิบายไม่ถูกว่าร่างกายเนี่ยเป็นอะไร รู้สึกแต่ว่ามันอ่อนเพลียไม่อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย รวมทั้งรู้สึกกังวลระบุอาการไม่ได้ชัดเจน บางวันเปียกปวดหัว บางวันปวดท้อง บางวันก็ตื่นมาแล้วเพลียๆไม่อยากจะแบบลุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนเนี่ยก็เกิดอาการแพนิค ก็คืออาการตื่นตระหนกง่ายกับเรื่องราวรอบตัวแบบพอมีเสียงเรียกปุ๊บ เอ้ย เรียกชื่อเรานี่เราจะแบบ เฮ้ย สะดุ้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นสภาวะที่เหมือนกับว่ามันเป็นความสะสมของการทนอะไรบางอย่างนะคะ ก็อยากให้เราลองสังเกตตัวเองดูนะว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายในระยะยาวอย่างมากนะคะ คือมันอาจจะยังไม่เกิดเหตุการณ์ที่แบบทันทีทันใดนะ แต่ว่าบางคนนี่ก็อาจจะเกิดได้เหมือนกันนะคะ กับการแบบโกรธเครียดจนแบบสโตรก คือแบบเอ่อหมดสติเป็นลมล้มพับไป หรือบางคนก็เป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องค่อยๆสังเกตดูเนาะ จากสภาวะที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะคะ คนที่ร่าเริงเมื่อเข้าไปทำงานใหม่ๆเนาะ แต่พอทำงานไปแล้วต้องทนนู่นทนนี่ก็รู้สึกว่าแบบสับสนนะคะ ว่าเอ๊ะ นี่มันคืออะไรกัน มันคือสภาวะอะไรของร่างกายนะคะ ก็จะแบบงงๆว่าเอ๊ะความร่าเริงยิ้มแย้มของเราหายไปไหนนะคะ ความโกรธเนี่ยมันกลับมาครอบงำตัวเราขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะคะ บางคนที่ต้องเจอกับคนที่เคมีไม่ตรงกัน แล้วรู้สึกว่าทำอะไรก็เข้ากันไม่ได้เนี่ย มันจะมีความขัดใจในตัวเราเนี่ยสูงมากนะคะ ความโกรธมันจะแบบพุ่งขึ้นมา หน้าจะแดงก่ำอะไรเงี้ย มือจะกำเกร็งอะไรเงี้ยนะคะ คือเราต้องคอยสังเกตตัวเองเนาะ บางคนก็เกิดความเครียดนะคะ ซึ่งความเครียดเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนนะคะ ที่ไม่ดีเลยนะคะ อะดรีนาลีนอย่างเงี้ยนะคะ ที่หลั่งลงมาทำให้เรารู้สึกแบบเครียดสั่งสมนะคะ ร่างกายแบบจะรู้สึกเกร็งนะคะ จะรู้สึกแบบต้องทำอะไรสักอย่างจะช็อกไปหรือจะนิ่งหรือจะหนีหรือจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าทำไม่ถูกนะคะ แล้วอาการที่แบบมันแย่มากๆเลย คือสติแตก คือควบคุมอะไรในในร่างกายในจิตใจไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรให้มันถูกดี บางคนก็คือการสติแตกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็แบบนั่งนิ่งช็อกไปเลย คือหมายความว่านิ่งคือ แปลกแยกออกไปจากโลกของที่มีผู้คนก็ขอไปอยู่แยกย้ายอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือบางคนก็แบบกลายเป็นการสังสรรค์จนแบบบ้าบอคอแตกไปไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสภาวะที่เราต้องยอมทนกับอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกตตัวเองเนาะว่ามันเกิดอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ พอเราอยากจะปรับเปลี่ยนเนาะสภาวะที่เราต้องยอมทน เรารู้สึกว่าเรากำลังทนกับอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะกลับเข้าสู่สภาวะยอมรับนะคะ เมื่อสภาวะยอมรับเกิดขึ้นเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ มากมายกับร่างกายเลยนะคะ สารเคมีที่ไม่ดีที่มันหลั่งออกมาที่เป็นกรดแล้วก็เป็นพิษต่อร่างกายเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มหายไป มันหายไปเพราะอะไร เพราะว่าความรู้สึกผ่อนคลายและสารเคมีแห่งความสุขชนิดใหม่เนี่ยมันหลั่งออกมานะคะ การยอมรับเนี่ยหมายถึงการปล่อยให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดนะคะ ผ่อนคลายแล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่นิ่งๆแบบเลื่อยเปื่อยไปอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ การยอมรับคือการที่เราเนี่ยเดินหน้าไปหาสิ่งที่กลัวนะคะ หรือว่าอาการที่กลัวหรือประสบการณ์ที่เรากลัวเนี่ยโดยไม่หลีกเลี่ยง นี่คือการยอมรับ การยอมรับไม่ใช่การหนีนะคะ ต่างจากการยอมทนมากเลย เพราะว่ายอมทนบางทีก็จะเป็นการหนีได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการยอมรับเนี่ยคือรู้สึกว่าแบบ อ่ะ ตั้งสตินะคะ ให้อยู่กับเนื้อกับตัวไว้ แล้วเดินเข้าไปหาสิ่งที่เรากลัวหรือว่าอาการที่กลัวหรือประสบการณ์ที่กลัวนะคะ โดยที่เราไม่หลีกเลี่ยงมันนะคะ และมันก็จะหมายความอีกแบบนึงก็คือความรู้สึกที่เราปล่อยวาง หรือว่าคล้อยตามไหลไปตามกระแสของสถานการณ์หรือบริบทที่เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าการไหลนั้นน่ะ มันประกอบไปด้วยการเฝ้ามองและสังเกต ทั้งตัวเองทั้งบริบทรอบตัวนะคะ ถ้าจะพูดให้ชัดลงไปว่ายอมทนกับยอมรับมันต่างกันยังไงเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายอมทนเนี่ยหมายถึงอาการที่ในใจเราอ่ะมันต่อต้าน มันต่อต้านอยู่คือเราไม่ชอบสิ่งนี้เลย เราไม่พอใจเลยนะคะ มันคือการเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังไปด้วยพร้อมๆกันนะ หมายความว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวก็ลุก เดี๋ยวก็รับ เดี๋ยวก็แบบ เอ๊ะ เอายังไงดี คือมันเหมือนกับว่าเราก็ทำไม่ถูกกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตัวเรา ต้องบอกแบบนั้นนะคะ เราจะอยู่ภายใต้ทัศนคติทำนองที่ว่าแบบ เออ เอาเลย เข้ามาเลย เอาให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย เออ คือแบบ เออ มันก็แย่อยู่แล้ว ก็เอาเนี่ยแหละ ให้มันสิ้นๆสุดๆกันไปสักทีอะไรอย่างเงี้ย คือเรามักจะคิดว่าแบบ เออ ทนได้ถึงจุดนี้แล้วมันคงทนไปอีกแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะมักจะมีคำว่าทนเนี่ยอยู่ในหัวสมองเราเนี่ยอยู่เสมอเลย เหมือนเป็นคำศัพท์ที่ท่องเอาไว้นะคะ ถ้าเราเกิดอาการแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเรากำลังทนอะไรบางอย่างอยู่จริงๆ ไม่ใช่การยอมรับนะคะ คือการยอมรับเนี่ยหมายถึงการเผชิญหน้า แล้วก็ผ่อนคลาย พร้อมกับการเดินหน้าอย่างช้าๆ เดินหน้าไม่ถอยหลังนะคะ ถ้าต่อต้านหรือยอมทนเนี่ยแปลว่าทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลัง อ้าวเขาลุกเรารับเขาเอออ่ะเราถอยก่อนอะไรเงี้ย แต่การยอมรับคือการที่เราค่อยๆเดินหน้าพาตัวเราเองเนี่ยเข้าสู่เหตุการณ์ที่เรากลัวสถานการณ์ที่เราไม่ชอบเนี่ยอย่างช้าๆ พร้อมกับสังเกตตัวเองเพื่อจะสร้างความปั่นป่วนให้กับตัวเองน้อยที่สุด เราจะอยู่ภายใต้ทัศนคติที่ว่า หายใจลึกๆ ตั้งสติก่อน มองแค่สิ่งที่เกิดตรงหน้าแล้วค่อยๆเดินต่อ เราจะรู้สึกว่ายอมรับสิ่งที่เห็นได้โดยไม่ขัดขืนและบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดคำศัพท์ที่บอกว่าไม่ต้องไปพยายามทำความเข้าใจเขา เราทำสิ่งที่เราต้องทำไปก่อน อันนี้คือการเกิดสภาวะยอมรับ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างว่าน้องสจีเนี่ยเขาก็ได้ผ่านสภาวะ ที่ยอมทนมาสู่สภาวะยอมรับได้แล้วเหมือนกัน ผ่านยังไงนะคะ ก็คือน้องสจีเนี่ยก็เจอเหตุการณ์ย่ำแย่เนี่ยกับเจ้านายมาแล้วเนี่ยหลายครั้งหลายต่อหลายครั้งต้องบอกแบบนั้นเนาะ ก็เลยเริ่มรู้ตัวว่าฉันต้องเปลี่ยนมุมมองกับเหตุการณ์ของการทำงานกับเจ้านายแล้วแหละ ดังนั้นคือพอน้องสจีถูกเรียกเข้าพบเจ้านายอีกครั้ง คราวนี้แทนที่สจีจะคิดว่าเกลียดจังเลยอีเจ้านายคนนี้อะไรเงี้ยเบื่อมากเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเธอกลับตั้งสติ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วก็นึกภาพว่าเธอกำลังจะเจอกับอะไร หัวหน้ามักจะขมวดคิ้ว ทำเสียงเข้มๆ แล้วก็คอยตำหนิเธอเสียงดังๆอะไรเงี้ย ใน ในงานที่เธอทำอะไรเงี้ย พอตำหนิแล้วก็จะโยนงานเนี่ย โดยไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ให้เธออะเอากลับมาแก้ไข สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเธอเอากลับมาแก้ไข แล้วก็ส่งกลับไปใหม่ บางครั้งก็ผ่านไปได้ด้วยดี บางครั้งก็ต้องแก้ใหม่อีกครั้ง พอเริ่มค่อยๆนึกทวนภาพเหล่านี้ขึ้นมาได้เนี่ย สจีเขาก็จะเริ่มรู้สึกในใจขึ้นมาว่า เออ มันก็แค่นั้นนี่หว่า ก็รู้สึกว่ายอมรับได้มากขึ้น ก็นั่นแหละโยนกลับมาแก้ ก็กลับมาแก้อะไรเงี้ย ไม่เห็นต้องกลับมาคิดให้มันเยอะเลย หัวหน้าก็เป็นแบบนั้นน่ะ เสียงเข้มเสียงดุ ตำหนิโวยวายอะไรเงี้ย เธอก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้นะ ในเวลานี้ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ตำแหน่งเขาเป็นแบบนั้น ตำแหน่งเธอเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ย แล้วเธอก็เริ่มกลับมานั่งคิดว่าสิ่งที่เธอต้องทำก็คือ อ่ะ ตั้งใจทำงานให้ดีก่อน มุ่งเน้นเรื่องของงาน เรื่องของผลงานก่อน ผลก็คือพอน้องสจีเขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดแบบนี้ เธอก็ ไม่ได้หลีกหนีเจ้านายอีกแล้วนะ คราวนี้ คือเจ้านายเรียก เธอก็ไปเดินผ่านก็ไม่ได้เลี่ยง ก็คือก็เดินผ่านกันปกติ เธอไม่ได้หนี เธอไม่ได้ เธอยังกลัวอยู่ว่าเธอไม่ได้หนีอีกต่อไปแล้ว ต้องบอกแบบนั้นนะคะ แล้วสจีก็รู้สึกว่าแบบ เออ ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกต่อต้านกับสิ่งที่หัวหน้าทำกับเธอ เพราะว่าเธอก็เริ่มที่จะตั้งใจ แล้วก็จดบันทึกรายการงานที่ต้องแก้ไข แล้วก็เอากลับมาแก้ เธอทำเป็นลิสต์รายการไว้นะ แล้วเธอก็ยังทำงานของเธอ นี่คือวิธีการปรับมุมมองของเธอนะ สิ่งที่สจีเขาเรียนรู้ได้ก็คือว่าเขาเลิกเธอเนี่ย น้องเนี่ยเขาเลิกขัดขืนกับบริบท หมายความว่าเจ้านายก็คือเจ้านายเนาะ วิธีการที่งานที่ต้องแก้ก็คือเป็นไปตามที่เจ้านายต้องการให้แก้ เพราะว่าเจ้านายจะต้องเป็นคนไป present ใช่ปะ เออ อ่ะ เราก็เอามาแก้ แล้วก็ไม่เราน้องสจีก็ไม่ไม่นั่งหมกมุ่นคุ้นคิดแล้วแต่ก่อนเคยคิดว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้วะทำไมเขาต้องเสียงดังวะทำไมเขาต้องแบบหน้าเข้มคิ้วขมวดเอ็ดเธอทำเหมือนเขาคอยจับผิดคือจะคิดวุ่นวายจนแบบต้องเดินหนีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสจีกลับเปลี่ยนมุมมองตัวเองว่าอ๋อไม่เอาแล้วก็เขาเป็นงั้นแหละเป็นงั้นก็เป็นงั้นช่างเขาอะไรอย่างเงี้ย การยอมรับเนี่ยทำให้สจีเนี่ยเขากลับมาใคร่ครวญว่าเธอทำงานที่นี่อยู่เพื่ออะไร มันเป็นการทำความเข้าใจจริงๆนะบนสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเออถ้าเธอทำไม่ไหวก็แปลว่าเธอก็เปลี่ยนงานได้นี่เธอก็หางานออกทางออกแบบอย่างอื่นได้นี่นาแสดงว่าการยอมรับเนี่ยพาน้องสจีไปไกลขึ้นก็คือการยอมรับพาน้องเขาเนี่ยพาตัวเราด้วยถ้าเปรียบเป็นตัวเราก็คือพาตัวเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวหรือว่ากังวลได้ ก็คือเราก็แค่เผชิญหน้ากับมัน เริ่มจินตนาการเห็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นแบบที่ไม่เอามันมาพัวพันกับอารมณ์และความรู้สึกของเราให้ให้มากเกินไปนัก แล้วการยอมรับเนี่ยจะทำให้เราเริ่มแยกแยะบริบทหมายความว่านี่เรานะนี่ความต้องการของเรานั่นเขานะนั่นความต้องการของเขาอะไรเงี้ยมันมีสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อยู่ และทำให้เราเริ่มคิดถึงทางเลือกที่เป็นไปได้หลายๆทางเลือกคือเราจะไม่หมกมุ่นคุ้นคิดกับความกังวลการจับผิดคนอื่นเหมือนกันคือเราจะไม่ทำเหมือนที่เขาทำอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มคิดถึงความต้องการของตัวเราและคิดถึงทางเลือกมากขึ้น การยอมรับก็เลยทำให้เราเริ่มคิดได้ว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร และเรามีทางเลือกหรือทางออกอื่นๆใดบ้างที่เราที่จะตอบสนองความต้องการของตัวเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราก้าวข้ามจากสภาวะที่เป็นการยอมทน ยอมทนก็คือความพยายามที่จะต่อต้านมัน เห็นแล้วก็หนี เห็นแล้วก็หลบอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นความกลัวที่เราไม่อาจจะเผชิญหน้ากับมันได้ เราไม่พร้อมเผชิญนะ เราเหมือนจะเรียกร้องให้มันมาเผชิญกับเราให้มันจบๆไปนะแต่ว่าเราไม่ยอมรับนะ เราคอยแต่เกลียดมัน เราคอยแต่ต่อต้านมัน เราจะไม่ชอบมันอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันทำให้ใจเราเนี่ยยิ่งบีบคั้นกดดันตัวเองมากขึ้นไปอีก แต่การยอมรับมันคือการที่เราเผชิญหน้าตรงๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า เออ มันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่ตอนนี้ และเราจะทำอะไรได้บ้าง เราจะเริ่มดึงสติเรากลับขึ้นมาได้ แล้วมองทางเลือกได้เหมือนที่พูดไปเมื่อตะกี้นะคะ เพราะฉะนั้นคือพอเข้าสู่ช่วงที่สามเนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วทำยังไงที่จะสร้างสติให้ร่างกายของเราเนี่ยมันยอมรับได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าเออก็อยากจะชวนให้เริ่มฝึกสมาธิแบบง่ายๆขึ้นมา เพราะว่าสมาธิมันจะเกิด ก่อให้เกิดความสงบความสว่างขึ้นมาในจิตใจของเรา อันนี้คือความแน่นอนของการทำสมาธินะคะ แต่ปฏิกิริยาทั่วๆไปของการทำสมาธิคือพอทำนั่งปุ๊บง่วงเบื่อ เอ๊ะ เดี๋ยวต้องไปทำอันนั้นแล้วต้องปิดประตู เดี๋ยวต้องทำงานอันนี้ คือมันจะนึกได้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะฟุ้งซ่านคิดไปต่างๆนานาคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้อะไรเงี้ย แล้วอันนึงที่เป็นกันมากก็คืออยากจะเลิกเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนี้มันหนึ่งนาทีหรือยังอะไรเงี้ย ที่ห้านาทีหรือยังอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องปกติมากเลยของปฏิกิริยาทั่วไปของการทำสมาธิ ก็แค่ทำต่อไปให้จบตามระยะเวลาที่เราตั้งใจเอาไว้แค่นั้นพอ ทำเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยได้ แล้วเราจะค่อยๆเห็นตัวเราเปลี่ยนแปลงไปได้จริงๆ แล้วเป้าหมายที่เราทำสมาธิ สมาธิเนี่ย ไม่ใช่การทำสมาธิให้มันเก่งอย่างนี้ ไม่ใช่ แต่ว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนความรู้สึกให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขขึ้น กับงานการหรือสิ่งที่เราต้องทนทำ และทำให้เรารู้สึกว่ายอมรับบริบทต่างๆรอบตัว ที่เราอาจจะแบบควบคุมได้มั่งควบคุมไม่ได้บ้าง เกิดขึ้นมาในใจเรา เพราะฉะนั้นคือการทำสมาธิเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคาดหวังผลลัพธ์ว่า เอ้ย ฉันจะต้องแบบเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรขึ้นมา หรือว่าเราจะไปเร่งให้มันเกิดอะไรแสงสว่าง ความสงบเบิกบานอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องไปคิดแบบนั้น เราก็แค่แบบรู้ว่าอันนี้คือเรื่องจริงของทางวิทยาศาสตร์ด้วยว่า รู้ว่าจิตใจเราจะสงบขึ้น ใจเราจะเบาและสว่างขึ้นจริงๆ กับการทำสมาธิ มันเหมือนการกินยาเลย มันคือยาชนิดหนึ่งเลย เพียงแต่ว่ายาชนิดนี้ไม่ได้กินปุ๊บเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย มันแค่ว่าการตั้งเวลาว่าต้องทำสิ่งนี้คือทำสมาธิอาจจะทุกวันตอนตื่นเช้ามาห้านาทีแค่นั้น แค่นั้นจริงๆนะคะ วิธีง่ายๆในการฝึกสมาธิที่อยากจะแนะนำไว้ในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากให้ลองหาพื้นที่สงบๆที่ปลอดจากเสียงรบกวน เอาโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์สื่อสารอุปกรณ์บันเทิงต่างๆเอาวางไว้ก่อน ให้เวลาตัวเอง ห้านาที สิบนาทีในแต่ละวัน แล้วหาที่นั่งสบายๆบนพื้นหรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ เราไม่ต้องมีรูปแบบอะไรมากมาย ขอให้เรารู้สึกว่าเราสบายๆก่อน สิ่งที่ทำถัดมาก็คือให้เราแค่สังเกตลมหายใจเข้าและก็ลมหายใจออก แค่สังเกตเท่านั้นว่าเข้าเนี่ยหายใจสั้นหรือว่ายาว แรกๆอาจจะลองเปรียบเทียบกันดูว่าเอ๊ะนี่สั้นหรือนี่ยาวอะไรอย่างเงี้ย ลองค่อยๆสังเกตอ๋อ เฮ้ยหายใจสั้นอยู่ อ้อหายใจยาวอยู่ แค่นั้นเอง ให้ครบตามเวลา หรือสังเกตการขยับขึ้นลงของหน้าท้อง เพราะว่าบางทีท้องเราเนี่ย หรือว่าตรงหน้าอกเราเนี่ยจะแบบขยับขึ้นขยับลงหลังจากที่เกิดการหายใจเข้าและออก เราก็แค่ดูว่า เออ ท้องเราพองอยู่นะ ท้องเรายุบลงนะ อะไรเงี้ย เราก็แค่อยู่กับการขยับ ไปมาของร่างกายของเรา แต่ถ้าเรารู้สึกไม่สงบบางคนจะรู้สึกแบบ เออ มันทนไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ให้ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินไปมาช้าๆ คือเดินไปเดินกลับ เดินไปเดินกลับแบบเนี้ย แล้วค่อยนั่งลงใหม่ อันเนี้ยก็เป็นการสร้างสติได้เหมือนกัน อีกอันนึงก็คือบางท่านอาจจะชอบเปิดเสียงเพลงนะคะ หรือว่าเสียงดนตรี หรือว่าเสียงนำสมาธิเนี่ย ซึ่งมีหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะ สามารถ search ดูได้นะในหลายแอปพลิเคชัน ใน iPhone ก็มีของ Calm อะไรอย่างเงี้ยนะ ในแบบ เอ่อ Google ใน เอ่อ เอ่อ มีหลายอย่างอ่ะ มีทั้งแบบ Insight Timer อะไรเงี้ยนะคะ มีหลายเว็บหลายแอปเลยที่ช่วยนำสมาธิ หรือว่าเปิด YouTube ก็ได้นะคะ เปิด YouTube ก็จะมีเสียงเพลง เสียงน้ำอะไรเงี้ย ที่นำสมาธิให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้ เพียงเท่านี้นะคะ อาจจะแค่วันละ ห้า นาทีในตอนเช้าทุกๆวันเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกมีสติแล้วก็สงบใจลงได้มากนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยก้าวข้ามผ่านสภาวะยอมทน และเริ่มเข้าสู่สภาวะยอมรับได้จริงๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วก็ได้พบกับสภาวะที่เรารู้สึกผ่อนคลาย และเผชิญกับความกลัวความกังวลของเราได้ตรงๆนะคะ เมื่อสุดท้ายแล้วจุด checkpoint ของเรานะคะ ว่าเฮ้ยเรายอมรับได้จริงๆหรือยังนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะพบกับสิ่งที่เรากลัวเนี่ย ได้โดยที่เราไม่รู้สึกกังวล จนเรารู้สึกลืมๆไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยว่าอ๋ออ๋ออันนี้เราเคยกลัวอะไรเงี้ยแต่ก็ทำมันไป กลัวนะ แต่ก็ทำทำทำมันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นไปด้วย โดยที่เราไม่ได้หยุดทำสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็สามารถติดตามเนื้อหานะคะ ดีๆนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาจิตใจของแต่ละท่านได้นะคะ แล้วก็ช่วยพัฒนาสมองนะคะ ร่างกาย แล้วก็ความรู้สึกและอารมณ์นะคะ ผ่านทางช่อง YouTube Coach at Heart by Aewy นะคะ ได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ได้ความสุขกลับไปค่ะ สวัสดีค่ะ